สวัสดีครับป้ายุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกๆมา
วันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาทำอะไรกัน
เราจะมาดูวิธีการทำ เนี่ยครับ
อันนี้อ๋ออันนี้ป้าทำยาหม่องสมุนไพรนะคะ
อ๋อ
ยาหม่องเสลดพังพอน เออมันเป็นของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นของป้าเนาะ ป้าทำเองขายเองแล้วก็ สรรพคุณของเสลดพังพอนเนาะมันก็มีถอนพิษสัตว์กัดต่อยเนาะแก้กลากเกลื่อนแล้วก็ มันจะมีตัวยาอื่นๆที่ใช้ผสมเป็นส่วนผสมด้วยก็คือน้ำมันหอมระเหยต่างๆอย่างเช่นการบูรพิมเสนแล้วก็เมนทอลเนาะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าว เป็นส่วนผสมด้วย ทีนี้ ขั้นตอนวิธีทำเนาะป้าก็ใช้วัสลินห้ากิโล วัสลินห้ากิโลแล้วกรีไตเซอรีนเนาะตัวที่ทำให้แข็งตัวที่ทำให้เนื้อเนื้อยามันแข็งเนี่ย สองขีดสองขีดเท่านั้น แล้วก็ในหม้อเนี้ยมันใส่ได้พอดีเดี๋ยวจะใส่มันใส่ได้พอดีค่ะห้ากิโลแล้วก็ คือในอุปกรณ์หม้อนี้เบ็ดเสร็จแล้ว ห้ากิโลเนาะ ก็จะใช้เตาถ่านนะคะเพราะว่าเตาถ่านเนี่ย มันคือเราควบคุมความร้อนได้แล้วอีกอย่างใจเย็น เนาะสมุนไพรเนี่ยเราค่อยๆคนไปคนไปเราจะทำเร็วเร็วไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของแก๊สก็คือมันมีกลิ่นแก๊สเนาะป้าก็เลยมันเลือกเลือกใช้เตาถ่านดีกว่าประมาณนี้ ค่ะตอนนี้ป้าก็ได้ทำมา เกือบสามสิบนาทีแล้วตัวยาต่างๆ เริ่มแตกละเอียดแล้วค่ะแล้วก็คือส่วนผสมมันค่อยได้ที่แล้ว นะคะเดี๋ยวยกให้ดู ที่เรียกว่าได้ที่เพราะว่ามันเดือด เสร็จแล้วก็ เนื้อยาเริ่มละเอียดเห็นไหมคะ ไอ้ที่ไอ้ที่มันยังไม่ยังตกตะกอนอยู่นี่ก็คือตัวยาที่มันยังไม่แตกละเอียดดีเราจะคนต่อไปสักประมาณสิบห้านาทีแล้วมันเนื้อมันจะใสเลยนะคะตรงนี้มันจะใส เราคนไปเรื่อยๆพร้อมกับเราใส่ส่วนผสมมา
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมก็คือ ที่มีวัสลินแล้วเนาะแล้วก็รีไตเซอรีนที่ตัวทำให้แข็งแล้วก็ตัวนี้ เกล็ดสาระเน่ค่ะ เกล็ดสาระเน่แบบนี้นะคะ ลักษณะเกล็ดสาระเน่ก็ใส่ไปเลยหนึ่งขีดจ้ะ นี่เนี่ยโอเค นี่จำนวนห้าลิตรจำนวนส่วนผสมต่างๆทั้งหมดในหม้อเบอร์สามสิบห้าตัวนี้เบอร์ยี่สิบแปดนะไม่ใช่สามสามสิบหม้อนี้เบอร์ยี่สิบแปดมันจะพอดีเต็มเลย
แล้วถ้าไปบรรจุใส่ขวดที่เราเตรียมไว้นี่จะได้ประมาณกี่ขวดครับคุณป้า
ก็ถ้าเป็นขวดใหญ่เนาะมันก็จะได้ห้าสิบขวด ขวดละร้อยแต่ถ้าเป็นขวดกลางสามสิบขวดขวดเล็ก เก้าสิบขวด มันมีขนาดของมัน